แม่เป็นคนให้น้อง ไม่เอามาทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะเฮ้ยก็เอาลาโต้ของฉันไป โอ๊ยเจ็บ หนูจะไปฟ้องแม่ แม่คะ
แกล้งน้องได้ยังไง
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เปิดแล้วจ้า เปิดแล้วจ้า ร้านของเล่นมือสอง20 บาทเท่านั้น รีบมาซื้อเลยนะ 20 บาทเองนะทุกคน มาเลยจ้า
ทั้งหมดนี้20 บาทเหรอคะ
โอ้ยทั้งหมดนี้ 20 บาทพี่ก็เจ๊งหมดแล้วสิจ้า เนี่ย อันละ20
อ๋ออะไร20เหรอคะนั่นหนูเอาอันนี้ค่ะ หนูเอาอันนี้ค่ะ
ว้ายตายละ เอาบาร์บี้ตัวแรของร้านไปซะด้วย อุ๊ย ไม่สนใจสองตัวนี้หรอจ้าเนี่ย ดูทรงผมนี่กำลังฮิตเดี๋ยวนี้เลยนะ น่ารักจะตายดูสิ นี่แถมมงกุฎให้ด้วยนะตัวเนี้ยดู น่ารักจะตาย
ไม่อะค่ะ หนูอยากซื้ออันนี้ หนูชอบนางเงือกค่ะ
อ่ะงั้นก็ได้ค่ะตัวละ20นะคะ ขอบคุณค่ะ เฮงๆรวยๆ เร่เข้ามาค่ะ เร่เข้ามา 20 บาทเองนะคะ ของเล่นมือสอง 20 บาทเองค่ะ
โอ้ยวันนี้อากาศครึ้มๆ เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไร อุ๊ย มีของเล่นด้วย ของเล่น20เหรอ อย่างนี้ต้องจัดไปให้ลูกๆแล้วล่ะ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ 20 บาทเองนะคะ
อุ๊ย อุ๊ย ขายอะไรจ้ะหนู
โอ้ยนี่ขายของเล่นมือสองค่ะ 20 บาททุกชิ้นเลยนะคะ
อุ๊ย จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
20ทุกชิ้นเลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะจ๊ะ
อุ๊ย
ป๊อปอิทไฟฟ้า อุ๊ยกำลังฮิตเลยนะเนี่ย อุ๊ย นี่ก็ลาโต้ลาโต้ อุ๊ยฮิตใน YouTube ด้วยแหละ ขายยังไงจ๊ะเนี่ย
โอ้ยขายชิ้นละ20เลยค่ะเนี่ยถูก
งั้นเหมาจ้ะ เหมา
ๆอุ๊ยเหมาหมดร้านเลยเหรอคะ
2 อันนี้เลยจ้ะ
นึกว่าเหมาหมดร้าน โอเคค่ะ ชิ้นละ20รวมกันก็เป็น40 บาทนะคะ
30ได้ไหมลูก
อุ๊ยอย่าต่อกันเลยค่ะ นี่ซื้อมาแพง
จ้ะจ้ะจ้ะงั้นเอา2 ชิ้นนี่จ้ะอุ้ยปิงปิงอยากได้พอดีเลยนะเนี่ย
ได้ค่ะ
นี่จ้ะ
อีก20 บาทนะคะ
อันนี้จ้ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะที่ใช้บริการนะคะ
จ้า ใส่ถุงให้ด้วยนะจ๊ะ
อุ๊ย อ๋อได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ถุงกระดาษแบบรักโลกเลยค่ะ นี่ค่ะ
ขอบใจมากจ้า เดี๋ยววันหน้ามาอุดหนุนใหม่จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ รวยๆเฮงๆรวยๆเฮงๆ
พี่ข้อนี้ทำยังไงอ่ะ ไม่บอกหรอกทำเองสิ อุ๊ยข้อนี้ง่ายมากตอบแบบนี้ไง
โอ้คุณแม่มาถึงแล้วทำอะไรกันอยู่คะลูกค้า
กำลังทำการบ้านอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงมั่งลูก เก่งจริงๆเลยปินปินเนี่ย หนูล่ะใกล้เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ
ไหนลูกอุ้ยเก่งค่ะเก่ง
แม่คะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
จ้าจ้าจ้าแล้วปินปินล่ะลูกถึงไหนแล้วอุ้ยตัวหนังสือสวยจริงๆ
เหลืออีกหนึ่งข้อค่ะแม่คะอันนี้ทำยังไงหรอคะ
โอ้ยแบบนี้แหละลูกต้องอันนี้มาบวกกันนะลูกเอาข้างหลังมาบวกกันก่อน
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบไปถึงจะหลักร้อยนะลูกนะ
ถูกแล้วใช่ไหมคะแม่
ขยันจริงๆโอ้ยเก่งจริงๆค่ะเก่งมาก พี่เขาก็เสร็จแล้วเนาะ เก่งจริงๆ อุ๊ย ทำการบ้านกันเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
งั้นแม่มีของขวัญมาให้จ้า
เย้
ปินปินอยากได้อะไรคะ
หนูอยากได้ป๊อปอิทไฟฟ้าค่ะ
ได้เลยจ้า ปิ้ง
เย
นี่ไงป๊อปอิทไฟฟ้า
้ ขอบคุณนะคะหนูอยากได้มานานแล้ว
จ้า โอ้ ไหนแม่คุณแม่ดูสิ โอเค เอาแล้วหนูล่ะอยากได้อะไรคะ
หนูก็อยากได้ป๊อปอิทไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าคุณแม่เตรียมไว้แล้วจ้า นี่ไง ลาโต้ลาโต้
หนูไม่อยากได้ลาโต้ลาโต้นะคะหนูอยากได้ป๊อปอิทไฟฟ้า
แต่ว่าลาโต้ลาโต้เนี่ยกำลังฮิตเลยนะลูกอ่ะแม่ให้
ไม่ค่ะแต่หนูอยากได้ป๊อปอิทไฟฟ้า
เอานี่แหละลูกไปเล่นก่อนลูกเพราะว่าจะได้แบ่งกันเล่นไงลูกป๊อปอิทไฟฟ้ามันแพงไป
ก็ได้ค่ะ
ให้น้องเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวก็ให้พี่เล่นนะ
ค่ะ
ดูทำหน้าสิลูกยิ้มสิคะคุณแม่ให้ของเนี่ย แล้วหนูแล้วลูกสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
ไหนสอนคุณแม่เล่นสิ
อันกดตรงนี้นะคะ
เอากดตรงนี้ ยังไงอีก
แล้วก็เล่น
นั่นนั่นนั่น
ตายแล้ว เฮ้ยเนี่ยเล่นอะไรก้อนบ้าอะไรเนี่ย แม่อะอะไรก็ให้แต่น้องทำการบ้านไม่ดีก็ชมน้องมือถือน้องอยากได้ก็ได้อะไรน้องอยากได้อะไรอะไรก็ได้ ขอเล่นหน่อยก็ไม่ได้ อุ้ยรำคาญจริงๆเลยไอ้ลาโต้ลาโต้บ้าเนี่ย โอ๊ยเจ็บ โอ้ยเจ็บอ่ะ สนุกจังเลย เฮ้ย มันเล่นอยู่ตรงนั้นนี่อย่างนี้ต้องเจอ ปินปินพี่ขอเล่นบ้างสิ ไม่ ไม่ เอามานะ แม่เป็นคนให้น้อง ไม่เอามาทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะเฮ้ยงั้นก็เอาลาโต้ลาโต้ของฉันไป โอ๊ยเจ็บ หนูจะไปฟ้องแม่ แม่คะ
โอ๊ยเสียงอะไรกันนะลูกทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรน้อง
โอ๊ยเจ็
ฮะ
บ ก็พี่ลินเขาเอาลูกลาโต้ลาโต้มาเคลี้ยงใส่ตาหนูอะค่ะ
เขาทำน้องเหรอ
ค่ะ
แล้วแกล้งน้องทำไมทำน้องแบบนี้ได้ยังไง
ก็น้องไม่แบ่งหนูเล่นป๊อปอิทไฟฟ้าค่ะ
ยังไงก็ไม่ควรที่จะทำน้องอย่างนี้จะต้องโดนลงโทษไปเลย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 มาโดนตีเลยเดี๋ยวนี้เลย มาเลยมาเลยมายืนอยู่ตรงนี้เลยอย่างนี้ต้องโดนทำโทษ น้อย แกล้งน้องได้ยังไง อย่างนี้นะอยู่เฉยๆกอดอก
หนูไม่รักแม่แล้ว
ก็แกล้งน้องก็ต้องโดนทำโทษแบบนี้แหละไม่ต้องร้องเลย วันนี้ไม่ต้องกินข้าว ไปเข้าไปอยู่ในห้องเลย ไปเดี๋ยวนี้เลย อย่าร้องอย่าร้องแม่ไม่ชอบคนร้องไห้นะ